อ่ะ วันนี้นะคะจะมาทดลองตัดหญ้าที่ซื้อมาจาก DO HOME ค่ะ สำหรับสเปคถ้าใครอยากดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกรายละเอียดภายหลังนะคะ เดี๋ยวจะแนบแนบข้อความข้อมูลไว้ให้ค่ะ คือแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่จะเป็น สิบแปด โวลต์ค่ะ จะมีรูชาร์จอยู่ข้างหลังนะคะ มันจะเสียบถอดออกมาได้ แล้วก็จะมีปุ่มบอก บอกพลังงานที่เหลือค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ลูกสูบนะคะ เอาไว้ปรับขนาดความยาวได้ ความยาวของมันค่ะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็หมุนเข้าล็อกมันค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อย ส่วนตรงนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
นี่ไง เปิดเครื่อง
อ๋อ อันนี้เอาไว้เปิดเครื่องนะคะ กดค้างแล้วมันก็จะเปิดเครื่องค่ะ อันนี้จะเป็นยี่ห้ออะไรคะเนี่ย ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อ YOSHINO นะคะ อ่าค่ะ เรียบร้อยนะคะ เครื่องนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ อันนี้รวมแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ จะเป็นเส้นเอ็นเส้นเดียวนะคะ อันนี้ จะเป็นระบบเส้นเอ็น
จะม้วนขดอยู่ข้างใน
จะม้วนขดไว้ข้างในสายเส้นเอ็น นี่ก็คือใบพัด เป็นใช้เส้นเอ็นนะคะ ในการตัดเป็นเส้นเอ็นเส้นเดียว อันนี้เหมาะสำหรับทำที่สวนนะคะ มันตัดได้แค่เบาๆค่ะ ตัดแรงไม่ได้ มันนิยมใช้แบบตัดชั่วคราว ไม่ได้ใช้แบบตัดจริงๆนะคะ อืม ตัดปลายหญ้าตัดเล็มนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ แบตมันจะอยู่ข้างหลังจะถอดออกมาชาร์จได้ค่ะ นี่นะ แบตอย่างนี้ แล้วก็ตรงที่จับนะคะ จะเป็นตัวเร่ง เอาไว้ทำงานให้เครื่องทำงานค่ะ นี่ เวลาทำงานก็จะกดตรงนั้นค่ะ กดตรงมือ มันจะมีปุ่มเอาไว้ให้สำหรับกดค่ะ นี่แล้วก็เล็มไปเรื่อยๆเลย อยากเล็มตรงไหนก็เล็มไปค่ะ เป็นเครื่องที่สะดวกพกพาง่าย ไม่ต้องเปลืองน้ำมันด้วย แค่เปลืองไฟฟ้านิดหน่อย ชาร์จแบตแค่ สองสาม ชั่วโมงแบตก็เต็มแล้วค่ะ แบตสามารถอยู่ได้นานอยู่นะคะ ตัวนี้ สามารถปรับระดับความยาวได้ จะปรับให้สั้นก็ปรับได้ ปรับให้ยาวก็ปรับได้ นี่ค่ะ ตัดได้ทุกหย่อมหญ้าเลยนะคะ นี่ตัดขาดทุกเส้น มันจะมีตัวป้องกันเอาไว้ ป้องกันไม่ให้เราโดนเศษหญ้าด้วยนะคะ จะเป็นกระบังสีดำๆเอาไว้ป้องกัน ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ